ต่อจากนี้ไปเราจะได้มาพร้อมใจกันนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา ตั้งแต่ใบหน้าศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ลำตัวขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ แล้วเราก็นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบุญบารมีเรื่อยมา บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่แล้วก็ทุกๆบุญ ทุกภพทุกชาติมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ให้มารวมอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ในกลางท้องของเรา เป็นดวงบุญใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ กระจ่างอยู่ที่กลางกายของเรานะจ๊ะ ให้นึกถึง ดวงบุญนี้เนี่ย ด้วยใจที่เบิกบาน ที่แจ่มชื่น ด้วยความมีปิติ มีความสุข มีความภาคภูมิใจ ในวันเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ ใช้ชีวิตของกายมนุษย์นี้ในทุกภพทุกชาติ เพื่อสั่งสมบุญบารมี มีทานมีศีลมีภาวนาเป็นต้น แล้วก็มารวมเป็นดวงบุญใสๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ให้นึกถึงดวงบุญนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่างสบายๆ พร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายเรา ให้ใจ หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่กลางดวงบุญใสๆ ให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอนะจ๊ะ ดวงบุญนี้แหละ จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันนี้ และก็ในอนาคต ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ที่จะทำให้ เราสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติ คือมีร่างกายแข็งแรง รูปงาม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ จะทำให้เรามีทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆเหล่านั้น สมบัติมากมาย จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะประกอบธุรกิจการงานอะไรก็เป็นทางมาแห่งสมบัติ หรือมีสมบัติใหญ่มาคอยท่าเหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน แล้วก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งคุณสมบัติ คือมีดวงปัญญา รอบรู้ ทั้งทางโลกแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม มีความรู้ดีความสามารถดีความประพฤติดี ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ ไปนิพพานไปที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ทั้งลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ได้บุพการีที่ดี ได้พ่อแม่ ที่ สนับสนุนส่งเสริมเลี้ยงดูเราอย่างดี และสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุน จากการสร้างบารมีของเรา จะมีพวกพ้องบริวาร ลูกหลานก็อยู่ในโอวาท ส่งเสริมสนับสนุน ให้เราได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายได้ ใครเข้าใกล้เราก็จะเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ คนภัยคนพาลก็จะห่างไกล ภัยพิบัติต่างๆอัคคีภัยโจรภัยราชภัย ภัยทุกชนิดก็จะไม่กล้ำกลาย จะพบปะแต่สิ่งที่ดีๆที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะนั้นดวงบุญใสๆนี้เนี่ย เราก็ต้องตรึกระลึก นึกถึงเอาไว้ให้ต่อเนื่องกันไปนะจ๊ะ เป็นดวงใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญหรือยิ่งกว่านั้น นึกให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอนะจ๊ะ นิ่ง นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย พร้อมกับการผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา ต้องเบาเบา สบายสบาย ทำใจเย็นเย็น ให้ใจระเบิกบานให้แช่มชื่น จนในกลางดวงบุญใสๆ หยุดนิ่งไปเรื่อยๆพอถูกส่วนเดี๋ยวดวงบุญนี้ก็จะขยายออกไป ขยายออกไปเอง ขยายไปรอบตัวเลย แล้วเราก็จะถูกดึงดูดเข้าไปสู่ภายใน ในกลางดวงบุญใสๆ ซึ่งจะทำให้ เราเข้าถึง ดวง ธรรมใหม่ๆที่ใสสว่างกระจ่างอยู่กลางกาย และมีอยู่แล้ว ในตัวเรา มีอยู่ในตัวของเราเอง และมีอยู่ในตัวของทุกๆคนในโลก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม จะรู้หรือไม่รู้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามก็ยังมีอยู่ ก็จะมีดวงธรรมต่างๆผุด เกิดขึ้นมาในกลางนั้น เป็นดวงใสๆกว่าเดิมเข้าไปอีก แล้วก็มองผ่านไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เหมือนเราดูทิวทัศน์ ให้ดูธรรมดา สบาย ดื่มกินความสุขที่เกิดขึ้น จากภายใน เป็นความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย พูดไม่ออก บอกไม่ถูกบรรยายไม่ได้ ในกลางดวงสว่างใสๆ ที่ใส เกินใส เกินความใสใดๆในโลก ที่สว่าง เกินความสว่างใดๆในโลก สว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หลายๆดวง แล้วก็ใส เย็น หนักขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มองไปเรื่อยๆอย่างสบายๆก็จะมีดวงธรรมใหม่ๆผุดเกิดขึ้นมา ตรงกลางนั้นน่ะซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระทั่ง สุดกลางดวงที่หก เราก็จะ เห็นตัวเราเองเนี่ยอยู่ภายใน ตัวของเราเองนี่แหละ นั่งขัดสมาธิ เจริญสมาธิภาวนา สงบนิ่ง หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา เกิดขึ้นมาเอง เมื่อ ใจเราหยุดนิ่งถูกส่วน เพราะ กายนี้มีอยู่ภายในตัวของเราแล้ว เพียงแต่ เราไม่รู้จัก ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามี แม้ จะเคยเห็นในยามที่เรานอนหลับฝันไป แต่ ตื่นขึ้นมาก็ ไม่รู้ว่ากายนั้นไปอยู่ที่ไหน เข้าใจเป็นแต่เพียงว่า ตัว เราน่ะหลับแล้วก็ฝันไป เห็นเรื่องราวต่างๆ ไปเจอผู้คนเจอสัตว์เจอสิ่งของเหตุการณ์อะไรต่างๆ ตื่นขึ้นมาก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง สนใจบ้าง ไม่สนใจบ้าง แต่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่ทราบว่ากายนั้นอยู่ที่ไหน ความจริงก็อยู่ในตัวของเรานี่แหละ เรียกอีกในหนึ่งว่ากายฝัน หรือกายมนุษย์ละเอียด ที่เรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด เพราะ ลักษณะ เหมือนตัวเรา กายมนุษย์หยาบ ต่างแต่ว่าละเอียด เหมือน ตัวเราที่อยู่ในกระจกเงาอย่างนั้น แต่ อยู่ในท่า นั่งสมาธิ และดูสดใส กว่ากายหยาบ มากมายนัก ถ้าถูกส่วนก็จะเห็นว่าอยู่ในวัยเจริญ แม้กายหยาบจะอยู่ในวัยชรา แต่กายมนุษย์ละเอียดจะอยู่ในวัยเจริญ ในเครื่องแบบที่แตกต่างจากกายหยาบที่เรานุ่งห่ม แล้วก็ดูสดใส นำมาซึ่งความเบิกบาน ความสุขที่เราไม่เคยเจอมาก่อน อีกทั้งจะทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติม ขึ้นมาว่า กายมนุษย์หยาบที่เราเคยเข้าใจว่าเป็นตัวเรานั้น จริงๆแล้วเมื่อเข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียดภายใน กายมนุษย์หยาบ ก็เปรียบเสมือนกับเป็นบ้าน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ของกายมนุษย์ละเอียด หรือเหมือนเสื้อเหมือนผ้า ที่เราสวมใส่ ความรู้สึก ว่ากายหยาบเป็นตัวเรา เป็นของเรา ก็จะค่อยๆผ่อนคลายออกไป คลายความผูกพันไป อีกระดับหนึ่ง เมื่อเรามีความรู้เพิ่มขึ้น ว่าเรายังมีอีกกายหนึ่ง ซึ่งเป็นชีวิตอีกระดับ ที่เราไม่เคย รู้จัก แต่เคยพบในเวลานอนหลับและฝันไป เวลาตื่นก็อยู่ที่ตรงนี้ เพราะนั้นเมื่อมาถึงกายมนุษย์ละเอียดอย่างนี้เนี่ย การคลายความผูกพันในกายมนุษย์หยาบ และวัตถุสิ่งของที่เนื่องในกายมนุษย์หยาบ ก็บรรเทาเบาบางลงไป เราจะยอมรับการเปลี่ยนแปลง ของกายมนุษย์หยาบ การพลัดพราก การเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไป ของ ตัวเรา ผู้เป็นที่รักของเรา หมู่ญาติและทุกๆคนในโลก ว่าเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนบ้านเรือนก็มีเวลา แห่งการผุพัง มีเวลาจำกัดที่จะอยู่ในโลกนี้ กายหยาบก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างนี้ กายมนุษย์ละเอียด ที่เราเห็นอยู่ภายในก็จะใสขึ้น สว่างขึ้น และก็เริ่มปล่อยวางได้ อย่างเป็นอัตโนมัติ ใจก็จะค่อยๆคลายความผูกพันแม้กระทั่งกายมนุษย์ละเอียด เมื่อคลายความผูกพันใจก็จะไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของกายมนุษย์ละเอียด และผลจากการหยุดนิ่ง เพราะการไม่ผูกพันในกายมนุษย์ละเอียด เราก็จะถูกดึงดูดเข้าไปสู่ภายใน และก็หลุดพ้นจากความผูกพันจากกายมนุษย์ละเอียดอย่างแท้จริง เข้าไปถึงดวงธรรม ในกลางกายนั้น ที่มีลักษณะเป็นดวงกลมเหมือนดวงแก้ว เช่นเดียวกัน แต่พอใสสว่างและก็กระจ่างกว่าเดิม ความสุข เพิ่มขึ้นทั้งปริมาณและคุณภาพ ปริมาณความสุขเพิ่มขึ้น คุณภาพของความสุขก็ปราณีต ยิ่งขึ้นไปอีก ความสุขเมื่อแรกเจอใหม่ๆเราว่ามีความสุขที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอ ในชีวิตมาแล้ว แต่ว่าเมื่อมันละเอียดปราณีตเพิ่มขึ้น เราก็จะยิ่งไม่อาจที่จะบรรยายได้ แต่ก็มีความรู้สึกพึงพอใจ กับความสุขชนิดนี้ แล้วก็อยากจะอยู่กับตรงนี้ไปนานๆมีความรู้สึกว่าเราไม่เหงาไม่เศร้า ความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจล่ำวิไลลำพันธ์อะไรต่างๆก็ล่มสลายไป มีแต่ปริมาณ และคุณภาพของความสุขที่เพิ่มขึ้น แล้วเราก็จะถูกดึงดูดให้เข้าไปถึงกายในกาย ที่มีอยู่ดั้งเดิมภายใน มีกายทิพย์กายรูปพรหมกายอรูปพรหม ที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ในทำนองเดียวกัน คล้ายๆกายมนุษย์ละเอียด ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์หยาบ เป็นชั้นๆกันเข้าไปเรื่อยๆเราจะรู้จักว่า กายของชาวสวรรค์นั้นมันเป็นอย่างไร แต่ว่ากายที่เราเห็นนี่เป็นกายทิพย์ของเราเอง ซึ่งจะอยู่ในอีกสังคมหนึ่งที่มีรูปกาย คล้ายกับกายของเราภายใน กายทิพย์นั้น คือในเทวโลก แล้วความสุขก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทั้งปริมาณและคุณภาพ คำบรรยายที่จะมาพูด ออกมาว่ามีปริมาณและคุณภาพประมาณเท่าไหร่ ก็ยิ่งยากเพิ่มขึ้น แต่ก็มีความพึงพอใจเพิ่มตามไปด้วย จนกระทั่งเข้าถึง อีกกายหนึ่ง ที่มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศ ดอกบัวตูมคือยอดสุดจะมีลักษณะ เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของกายมหาบุรุษ บนพระเศียร ที่มีเส้นพระศก ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตรหรือเส้นผมขดเวียนหมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบบนพระเศียร ที่อยู่บนพระวรกาย มหาบุรุษ ในท่า ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้พ้นแล้ว สงบนิ่งทำสมาธิ ไม่มีการยืน ไม่เดิน ไม่นอน แต่อยู่ในท่านั่ง ทำสมาธิ สงบนิ่ง หยุดพระใจหยุดนิ่งแล้วอยู่ภายใน ไม่ขยื่น เหมือนกายมนุษย์หยาบ ที่ยังต้องเปลี่ยนอริยบท เพราะทุกขเวทนาเพราะความปวดความเมื่อย หรือเพราะมีกิจกรรมที่จะต้องทำ มีขับถ่ายรับประทานอาหาร เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายทำมาหากิน ทำมาค้าขายพบปะผู้คนเล่าเรียนหนังสือหนังหาอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่กิจที่จะทำอีกอย่างนั้น หรืออะไรอะไรที่มีอยู่ในกายมนุษย์หยาบ หรือที่จะต้องแสวงหาแบบกายมนุษย์หยาบ ไม่มีอีกแล้ว ก็จะอยู่ในอริยบถของท่านผู้รู้ แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ความจริงของชีวิต ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ตื่นแล้วจากความหลับไหล ตื่นตัวภายใน ที่มีแต่ความเบิกบาน มีความรู้สึกเป็นสุข ความรักและปรารถนาดี ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริง แต่ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ บังเกิดขึ้นมาเองเป็นอัตโนมัติ และใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอีก ไปเรื่อยๆเลย กายมหาบุรุษนี้ เกิดขึ้นมา พร้อมกับคำว่าธรรมกาย เป็นเนมิตกนาม คือชื่อที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการมาเกิดขึ้นของกาย เมื่อกายลักษณะมหาบุรุษเกศดอกบัวตูม นั่งสมาธิอย่างนี้บังเกิดขึ้น คำว่าธรรมกายก็เกิดขึ้นมาพร้อมกัน ว่ากายนี้ประกอบไปด้วยธรรมล้วนๆความบริสุทธิ์ล้วนๆได้ก่อให้เกิดกายนี้ขึ้นมา กายนี้ จะมีธรรมจักขุ คือเห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน เห็นไปทั้งอดีต ทั้งปัจจุบันและในอนาคต รวมอยู่ประชุมอยู่ ในกายนี้ ในกายธรรมนี้ แล้วก็เห็นแจ้งไปถึงไหน ความรู้แจ้งก็จะไปถึงตรงนั้น จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างก็จะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ใจก็จะละเอียดไปเรื่อยๆจะใส จะสว่าง จะมีความสุข สงบนิ่ง อยู่ภายใน ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ จะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่หรือเปลี่ยนแปลงใดๆไปก็ตาม ใจก็ยังสงบนิ่ง อยู่ในสันติสุขนั้น มีความพึงพอใจอันสูงสุด จนไม่ปรารถนาสิ่งใดๆในโลกนี้ ใจมุ่งอย่างเดียวคือ จะหยุดนิ่งเข้าไปสู่ภายใน เพื่อไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพื่อการที่จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุด เหมือนออกสู่ทะเลลึก ของมหาสมุทรแห่งความรู้อันบริสุทธิ์ ที่ไม่มีขอบเขต เป็นความรู้ที่แท้จริง ที่ไม่มีอะไรมาบดบังดวงปัญญาได้ สว่างกระจ่าง และทำให้ เป้าหมายของชีวิตนั้น ไม่เบี่ยงเบน แน่วแน่ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพื่อความหลุดพ้น จากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร กายทั้งหมดเหล่านี้ ความรู้ทั้งหมดดังกล่าว ก็มีอยู่ใน ร่างกายของเรานี่แหละ โดยมีจุด เริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นความรู้สากล ที่ทุกคนต้องศึกษา เพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายและก็ไปสวรรค์ ไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ที่ไม่มีวันหมดสิ้นไป และไม่หวนคืนมาใหม่ เพราะนั้น ก็ให้ลูกทุกคน หยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ กันไปเงียบๆนะจ๊ะ อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่เราจะทำความเพียร ให้ลูกทุกคนหยุดใจกันไป ดังที่ได้กล่าวมาแล้วกันนะจ๊ะ